ตำเคือน คลิปนี้ทำเพื่อความสนุกเท่านั้น โปรดใช้จักรยานในการรับชม สวัสดีทุกคนแล้ววันนี้ครับอยู่ในช่อง God of Shadow อีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ทุกคนเราอยู่กันในเกม Roblox Map Toilet Tower Defense อีกแล้วนะฮะก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะทำการรีวิว เจ้า Sciancetist Clockman นะฮะ เนี่ยทุกคนเจ้าตัวนี้นะ ก็จะเป็น unit ฟาร์มตังบวก ทำ damage ได้ด้วยนะ เป็นแบบ เหมือนสร้างฐานอะเหมือนตัว Scientist ที วี Man อะ แต่อันนี้เพิ่มเติมคือมันสามารถให้ตังค์ได้ด้วยนะ ก็กลับมาคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเลยนะฮะ ก็จะเห็นได้เลยนะว่าทีมของเราวันนี้เนี่ยมีแต่ Clockman นะ ว่าผมอยากรู้อะไรบางอย่างนะคือแบบ อ่า แต่แต่ตัวที่ผมเอามาเนี่ยคือหยุดเวลาได้หมดเลยนะ ยกเว้นเจ้า Clockwoman ส่วนเจ้า Scientist Clockman เนี่ยผมยังไม่รู้นะมันหยุดได้หรือเปล่านะ ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยแล้วกันนะฮะ อุ้ยไอ้นี่มี hyper ด้วย ตัวอื่นคืออ่อนหมดเลยที่เหลือ ตัวสุดท้าย hyper นะ ไม่รู้ว่าเอาตัวไป trade หมดหรือว่าผมได้นะทุกคนนะ โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะลองดูนะ ว่าถ้าเกิดเราอยู่เวลามาสามตัวเนี่ยตัวอยู่เวลามาสามตัวไม่รู้ว่าเจ้า Scientist Clockman มันหยุดได้หรือเปล่านะ ก็ถ้าเกิดเรามาสามตัวเนี่ยมันจะหยุดได้สามครั้งหรือเปล่านะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง wave หลังๆเนี่ยเราน่าจะอยู่ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งตาเลยนะเพราะ cooldown ของเจ้าลา Clockman มันก็อยู่ที่สองร้อยส่วนอัปเกรดแทน Clockman กับไอตัว กล่องใหม่ก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยนะ น่าจะได้ตาละครั้งเลยประมาณนั้นนะฮะ โอเคก็เจ้าตัวนี้ที่เข้าราคาวางเริ่มต้นห้าร้อยแล้วตานี้เราไม่มีตัวต้นเกมเลย นะฮะ ต้องใช้เอ็กต้ามันนี่ไหมเนี่ย ไม่รู้สินะฮะ ก็ เดี๋ยวเรารอไปก่อนนะถึงประมาณ wave สามนะป้อมน่าจะยังไม่แตกนะทุกคนนะจะแตกตอน wave สี่นะถ้าจะไม่ผิด Wave สอง ต่อไปก็ wave สามแล้วทุกคนขาดร้อยหนึ่งนะ นี่ wave สามแล้ว นี่ทุกคน เลือดสามพันนะเริ่มต้น ไหวเนี่ยอัปเกรดขั้นต่อไปนะคะใช้เงินหนึ่งหมื่นเอ้ยหนึ่งพัน <laughs> พูดผิด เนี่ยทุกคนก็ damage บวกเจ็ดพันแล้วก็ อ่า income บวกสามร้อยนะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมวางไปตัวแล้วนะก่อนนะ ตรงนี้นะฮะ นี่ เพราะผมจะวางซ้อนกันดีกว่าสามตัว นะมันจะได้ช่วยกันยิง นะฮะ เฉียงตามมันนี่เนี่ยโอ้โหแล้วดูเลือด เลือดเกือบแตกนะฮะเมื่อกี้ ผมว่าต้องใช้แล้วอ่ะ จะดูโทษหาแล้วอ่ะ โอเคใช้ใช้นะฮะ กดไปเลยโอเค โอเคมันก็มีตัวนี้เพิ่มมานะเก็บไม่ทันเมื่อกี้ โอเคทุกคน วางตัวหนึ่งนะฮะวางครบสามตัวก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยอัปเกรดนะ ครบสามตัวเดี๋ยวอัปเกรดให้เป็นขั้นสองให้หมดเลย ส่วนที่เหลือก็อัพทีละตัวนะ ทุกคนหนึ่งพัน แล้วก็วางอีกตัวหนึ่งนะมันช่วยกันยิงได้นะ ตอนนี้เป็นเอฟเฟกต์ใช่ไหม เนี่ยเป็นสีเทาๆเนี่ยเป็นไฟ เอฟเฟกต์มันน้อยจัง หรือว่าผม เปิด low อยู่วางได้แค่สี่ตัวนะโอเค อัปเกรดไปขั้นที่สองนะฮะ ทุกคนนี่ผมเปิดอยู่จริงด้วย เนี่ยทุกคนเนี่ยมีแล้วเป็นเอฟเฟกต์ไฟ อย่าอย่าเดินนะ โอเคนะฮะก็เกลี่ยขั้นต่อไปนะทุกคนใช้เงิน สองพันเลยนะ นี่นะ สองพัน นะฮะไม่ได้โม้ ขอ ก็อันคันนี้นะใช้เงินสองพันแล้วก็อ่าออลี่ฮิลบวกสี่หมื่นแล้วก็ income บวกสองร้อยห้าสิบ เนี่ยทุกคนก็จะมีเป็นปืนสามกระบอกนะอ้าวมีชื่อด้วยนี่หว่าเนี่ยทุกคนเป็น Triple Gun Barrier นะส่วนอันนี้เป็น Time Gun นะเนี่ย Time Gun Barrier แต่ขั้นแรกผมไม่ได้ดูอ่ะน่าจะเป็น Time Barrier อย่างเดียวนะ โอเคนะทุกคน โอเคเข้าเราไปนะใช้เงินห้าพัน แล้วก็เลือดป้อมบวกแสนห้า income บวกสองร้อยห้าสิบนะฮะ นะทุกคน โอเคนะทุกคนเป็นโทบาเลียนะมีเจ้า Clockwoman อยู่ด้วย นั่นเป็นปืนสองกระบอกนะไม่รู้ทำอะไรได้นะ ยังไม่เห็นท่าโจมตีเขาเลยเห็นแต่ตัวเล็กด้านข้างเนี่ย นะฮะอ๋อนี่ไง เมื่อกี้ไม่รู้เป็นท่าโจมตีหรือว่าเป็นเอฟเฟกต์นะทุกคนไม่ค่อยแน่ใจนะ ก็อัปเกรดขั้นต่อไปนะทุกคนใช้เงินหมื่นห้านะแล้วก็ อืม เอาลี่ฮิวบวกฟรีแฟนนะฮะ income บวกสองร้อยห้าสิบนะก็ฟาร์มต่างอย่างนะ เดี๋ยวผมอัพเจ้า Scientist ให้ครบทุกตัวก่อนแล้วกัน ให้เป็นโทบาเลียให้ครบก่อน นะทุกคน คนต่อไปห้าพันนะ โอ้โห เงินไม่พอผมว่าน่าจะ ให้น้อยนะ ถ้าอัพตันเนี่ยถ้าจะไม่ผิดให้ตัวละพันห้านะฮะ ถ้าเกิด สามวางได้แค่สามตัวเนี่ยก็สี่ร้อยห้าสิบเอ้ยสี่พันห้าร้อยนะ ก็ใช้ได้อยู่นะ แต่ถ้าวางเด็กตัวนึงนี่น่าจะดีนะ มันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นแล้วคุณมันวางแค่สามตัวเองนะ น่าจะวางอีกสักตัวนะ แต่ไม่เป็นไรนะ ทุกคนก็ยังไงอันนี้ก็ unit ฟรีอยู่แล้วนะเราก็ยังใช้ตัวอื่นได้นะฮะ นี่นะทุกคน ก็ อัพเป็นขั้น นี้หมดแล้วนะโทบาเดียเนี่ย อ๋อแล้วก็ไอตัวนี้หยุดเวลาไม่ได้นะทุกคนเนี่ย ผมเพิ่งเห็นนะว่าหยุดเวลาไม่ได้ เราต้องอัพตันก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองอัพตันดู เนี่ยทุกคนไอแสงตรง Clockwoman เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเป็น skill โจมตีของมันหรือว่าเป็นเอฟเฟกต์ตอน นาฬิกาหมุนอันนั้นนะ ไม่รู้ดิเดี๋ยวผมลองอัพตันก่อนแล้วกัน เผื่อมันจะเห็นชัดขึ้นนะ แค่นี้ทุกคน โอ้เป็น damage อย่างนี้ เอา Clockwoman บูได้ปะเนี่ยเอามีคู่ดาว น่าสนใจอยู่นะ นะทุกคนนะ เดี๋ยวผมลองวางดีกว่า เดี๋ยวผมอัปเกรดก่อนนะ นะทุกคน เงินไม่พองั้นวางไปก่อนเลยนะ งั้นทุกคนบูได้นะน่าจะเป็น cooldown โจมตีมันนะ โอเคส่วนไอ้ Clockwoman เนี่ยผมก็แน่ใจแล้วนะว่ามันเป็นท่าโจมตีเนี่ยดู เลือดลดรัวๆเลย ยิงโคตรรัวนะฮะ เนี่ยทุกคน ป้อมเกือบแตกนะ โอเคนะทุกคน ก็อัปเกรดขั้นต่อไปนะใช้เงินหนึ่งหมื่นห้าพัน นะ แล้วก็เลือดบวก สี่แสน นะฮะ แล้วก็ income บวกห้าร้อยนะฮะ นี่นะทุกคน เป็นปืนใหญ่นะ นะทุกคนเนี่ย เราจะเห็นชัดเลยนะด้านล่างตรงนี้เห็นไหม เป็น Clockwoman เนี่ย เอฟเฟกต์อะเมื่อกี้ ผมอัพเจ้า Clockwoman ตรงนี้ก่อนนะ ไม่ใช่ Clockwoman ตรงอัน อ๋อเนี่ยทุกคนมัน รอบนี้ชื่อ Ultimate Time Barrier นะฮะ เนี่ยทุกคนมีเอฟเฟกต์ตรงปืนด้วยเนี่ย ตรงหัวปืนเนี่ย เห็นไหม Clockwoman ไม่ทำงานเลย เนี่ยทุกคน Clockwoman ไม่ทำงานเลย ตรงแบบ Ultimate Barrier ไม่มีเอฟเฟกต์ยิงเลยนะ นะทุกคนตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์ปืนก็มีนะ เนี่ยตรงหัวปืนมันอะ Clockwoman ตรงนี้ไม่โจมตีเลย ไม่ช่วยเพื่อนเลย นะฮะ โอเค ก็อัปเกรดไปเลยนะฮะ ขั้นต่อไปนะ ใช้เงิน อ่า อ๋อเมื่อกี้ผมเอา Clockwoman ดีกว่าเออ ลืมนะฮะ โอเคนะทุกคนก็ขั้นต่อไปก็ใช้หมื่นห้า เดิมนะ เดี๋ยวไปดูกันนะ ว่าจะไปได้กี่ wave นะฮะยังเดินมันไม่ถึงป้อมเลยเนี่ย อันนี้ขนาดยังอัพไม่ตันเนี่ยสองตัวเนี่ย นี่นะทุกคน อ่า ผมว่าเจ้าตัวเนี้ย ถ้าเกิดเราวาง ได้อีกสักตัวหนึ่งเนี่ย ผมว่าดีมากๆเลยนะ เงินมันก็จะเป็นหกพัน เท่ากับเจ้าแฟนซีทีวีแมน ไม่ใช่แฟนตาทีวีแมนนะ แฟนตาทีวีมันให้ตังค์เท่าไหร่นะ เอ้ยไม่ดิแฟนตาทีวีแมนมัน tier เท่าไหร่นะ น่าจะ tier อ่าไม่สิแฟนตาทีวีแมนมันสุ่มนี่หว่า เออ เป็นระดับ mythic นะ โอกาสออกเซนจำไม่ได้แต่ว่าเยอะอยู่นะ น่าจะสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า นะฮะ แต่ให้ตังค์อย่างเยอะเลยนะ ตัวนี้นี่เราฟาร์ม tier ตั้งนานนะทุกคน ให้ตังค์แค่นี้ นะฮะ อยากให้พัฒนาปรับอีกนิดนึงนะ ความสามารถเขาเนี่ย ถ้าปรับอีกนิดนึงก็คือดีเลยนะ ถ้าไม่ปรับเรื่อง อ่า ถ้าไม่ปรับ เรื่อง income ก็ ปรับให้มันอย่างน้อยเพิ่มแม่เหล็กตัวหนึ่งก็ดีนะ ถ้าปรับ income เนี่ยก็ปรับให้เป็นสักตัวละสองพัน หรือไม่ก็วางได้สี่ตัวนะฮะ เงินเท่าเดิม นะ นะทุกคนอ๋อแล้วก็เจ้าตัวนี้มันลบไม่ได้ด้วยนะเหมือนเจ้าแฟนทีทีอะไรนะทุกคนนะคือถ้าวางแล้วเนี่ยวางเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครจะเทรดเนี่ยผมแนะนำให้เทรดก่อนเลยนะเพราะอีเวนต์เนี้ยมันจะอยู่ยาวเลยนะ เดี๋ยวราคามันจะยิ่งตกนะตอนนี้ก็ราคาตกเริ่มตกแล้วนะตอนแรกอยู่ที่หกพันตอนนี้ไปอยู่สองพันห้านะฮะ ให้ทุกคนดูผมลองดูนะ นี่หยุดเวลาสองอัน แล้วก็อีกนี่อีกตัวหนึ่งนะฮะ ผมลองหยุดเลยนะหยุดเจ้านี่ก่อนนะ อ่านี่นะฮะ cooldown สามร้อยวินะตัวนี้หยุดสิบวินาที แล้วก็ตัวนี้ cooldown สองร้อยวิเอ้าหยุดไม่ได้ ต้องหยุดแล้วอันนี้ cooldown สองร้อยวิหยุด อ่าไม่ตัวนี้สองร้อยวิแต่ตัวเมื่อกี้หยุด สิบวินาที cooldown สามร้อยวิส่วนเจ้าตัวเนี้ยที่ผมคลิกอยู่เนี่ย อ่าหยุดเวลายี่สิบวิแล้วก็ cooldown สามร้อยนาที เอ้ยสองร้อยนาทีนะสองร้อยวิสองร้อยวิ ก็ใช้ได้นะทุกคนกดได้สามตัวนะเดี๋ยวต้องไปกดที่ตัวละครมานะ ถ้าไปกดที่อันเนี้ยมันจะขึ้นแค่อันเดียวนะส่วนอันที่โหดที่สุดนะ ก็จะเป็นเจ้า ตอนนี้ที่โหดที่สุดก็จะเป็นเจ้าฟิวเจอร์นะ นี่โหดที่สุด ตอนนี้น่าจะเป็นเจ้าอัลติเมท แล้วก็เราลงมาเป็นกอตตี้นะทุกคนลงมาเนี่ยก็น่าจะเป็น เจ้าฟิวเจอร์นี่แหละเพราะว่ามันมีการโจมตีพิเศษด้วยนะโอ้ไม่นะมันหลุด โอ้โห แล้วคือเมื่อกี้ป้อมยังไม่แตกหลุดไปได้ไงเนี่ยฟิวเจอร์ไปดิ เฮ้ยนะทุกคนวายุนะ เดี๋ยวให้เจ้านี่มาช่วยตีด้วย มาเข้ากันตรงนี้เดี๋ยวผมดูก่อน อัพตันวงสี่สิบเหรอ นี่พวกมันก็จะเป็นประมาณนี้ก็เดี๋ยวผมวางเจ้าฟิวเจอร์ไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ โอเคนะฮะทุกคน อัพขั้นต่อไปใช้เงินห้าพันนะฮะตอนนี้ผมเพิ่งใช้ครั้งแรกเลยนะเจ้าตัวนี้ แล้วก็โอ้ไม่ มันหลุดไปเนี่ย ผมจะไม่หยุด auto skip นะ ป้อมเอ้ยป้อมฟังเร็วยังไง เออป้อมฟังอย่างเร็วนะทุกคนนะ โอ้ไม่ ไม่อัพอัพเกรดไม่ได้อะอัพขั้นต่อไปใช้เงินห้าพันหนึ่ง โอ้ เนี่ย เมื่อกี้อัปเกรดไม่โดน มันหลุดแน่เลย ผมจะวางพี่ใหญ่หรือว่าเขากูแม่นดีวะเขากูแม่นดีกว่ามองได้ห้าตัว เฮ้ยทุกคนผมว่าไม่รอดนะไม่รอด ลุกก่อนลุกก่อน ลุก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  กดลบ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  แล้วคน ผมจะร่าง Clockman ดีกว่า ไม่ไม่ดี ดูฟูแม่ละดีแล้ว โอ้ ป้อมแตกนะ โอเคนะได้หกร้อยอันนี้นะ ก็ฝากคลิปนี้นะทุกคนก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ นะใครฟงเทมาเนี่ย โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราปิดคลิปด้วยการเทรดนะ นี่ เอ้า เจ้าตัวฟอร์นะ นี่อวดไปหน่อยอวดไปหน่อย ขิงหน่อย ขิงหน่อย นะฮะ โอเคนะทุกคน โอ้โห กล้าเทรดอีก โอเคนะทุกคนผมจะให้เขาเป็นเจ้ากล่องอันนี้นะ ตัวตอนนี้บัฟฟงเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าเจมนะ กล่องอยู่ที่ประมาณห้าสิบ นะฮะ เขาก็ได้กำไรสี่ห้านะ เอาไม่เอา เอาไม่เอาก็ออกนะฮะ โอเค ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ